เอาว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เราเข้ามาเทรดในตลาด
อืม
จุดที่มันแบบหุยเรากว่าจะผ่านเหตุการณ์แบบนั้นมาได้เนี่ยนะครับอยากให้ไอลองเล่าในช่วงตอนนั้นหน่อยว่าเฮ้ยประสบการณ์ของเราความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามา ไอตอนที่เราเสียเนี่ยตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างพอแบบหูแม่งแสนหนึ่งละที่ขัดไปคิดว่าไอสาเหตุที่ทำให้เราพอร์ตแตกคิดว่าตอนนั้นคืออะไร จากขาดทุนหลักแสนสู่การเทรดแบบเลี้ยงชีพได้ EP นี้เรามาคุยกันต่อจาก part ที่แล้ว
อืม
part ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของกำไรอุ้ยเทรดจากร้อยไปพันอุ้ยมันดูง่ายมากเลย
อืม
แต่ในวันนี้นะครับในคลิปนี้ใน part นี้ผมอยากจะมาเจาะลึกเพิ่มเติมนะครับในเหตุการณ์ที่เอาว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เราเข้ามาเทรดในตลาด
อืม
จุดที่มันแบบหุยเรากว่าจะผ่านเหตุการณ์แบบนั้นมาได้เนี่ยนะครับอยากให้ไอลองเล่าในช่วงตอนนั้นหน่อยว่าเฮ้ยประสบการณ์ของเราความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามา
โอเคได้จริงๆถ้าเริ่มก็คือต้องย้อนไปประมาณสัก5-6-7
ครับ
ปีก่อนก็คือตอนที่ผมอายุประมาณ 18ก็คืออยู่ม.6
อืม
เออผมอยู่ต่างจังหวัดอยู่ม.6ใช่ไหมผมก็
ครับ
ตอนนั้นอะคือ ต้องย้อนไปว่าก็คือผมจำความได้คือผมมีรุ่นพี่อยู่ที่กรุงเทพคนหนึ่งก็คือเป็นพี่ชายผมนี่แหละ
อืม ครับ
แล้วเขาอยู่ในวงการที่แบบลงทุนโน่นนี่นั่นซึ่งผมก็รู้สึกว่าสนใจเพราะว่าผมคิดตั้งแต่ตอนแรกเลยว่า ผมขึ้นปีหนึ่งเรียนมหาลัยไปอะผมจบไปผมยังไม่อยากทำงานประจำ
อืม
เพราะว่าผมอยากใช้ชีวิตแบบอิสระอยากมีเงินโน่นนี่นั่นโดยที่แบบไม่ได้อยู่ในกรอบงานประจำอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าเก็บเงินมาตั้งแต่ตอนมัธยมแล้วเออเก็บเงินมาเรื่อยๆผมก็มีการขายของขายนู่นขายนี่กับเพื่อนมหาลัยเออขายของเก็บมาเรื่อยๆจนเข้ามาถึงปีหนึ่งปุ๊บผมก็เข้ามหาลัยใช่ไหมผมก็ได้เรียนมหาลัยปกตินี่แหละ
ครับ
แต่จุดเปลี่ยนเลยก็คือผมได้เข้ามาเทรดในตลาด Forex
อืม
ซึ่งผมได้เห็นทางนี้ว่าช่องทางเนี้ยมันสามารถหาเงินได้แต่จริงๆอะผมเห็นอยู่ในตลาดหลายๆตลาดนะตลาดหุ้นบ้างตลาดการลงทุนตลาดคริปโตอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอะเงินทุนไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะผมมองว่าตลาดหุ้นมันต้องใช้เงินเยอะกว่าจะได้ตังค์ตลาดคริปโตตอนนั้นก็แบบยังไม่มียังไม่บูมเลยบิตคอยยังเหรียญเท่านี้อยู่เลยอะแต่ว่าผมเห็นตลาด Forex ก็คือมันสามารถทำเงินรายวันให้ผมได้ ผมเลยสนใจตลาดนี้อย่างมากตอนนั้นนะผมก็เลยลองเอาเงินที่ทยอยเอาเงินเก็บที่เคยหาได้มาก็คือเอาลองเอามาลงก่อนเริ่มแรกประมาณ200เหรียญ200-300เหรียญอะไรเงี้ยมาลงปุ๊บ ซึ่งตอนนั้นที่ผมเทรดอ่ะมันก็ ผมเทรดข้างๆพี่หรือว่าเป็นโค้ชนั่นแหละเออที่รู้จักกัน
อ่า
เห็นว่าเอ้ยพี่คนนี้อยู่ในตลาดมาก่อนนู่นเนี่ยเออลองทำตามเขาหน่อยสิกด sell ตาม buy ตามเนี่ยเออแรกๆก็ได้กำไรว่ะ2เหรียญ3เหรียญบ้างเนี่ยรู้สึกเฮ้ย
มันดูง่ายนะ
ร้อยบาทเราหาได้แบบนี้เลยเหรอวะ
ใช่ไหม อ่า
โคตรง่ายเลยเนี่ยโอ้โหทีนี้ก็ใส่ต่อตอนนั้นคือยังไม่รู้เลยว่าหลอดคืออะไร MM คืออะไรไงไม่รู้อะไรสักอย่างเลยนะแค่กดตามเฉย
อ่า
กดตื้อตื้อตื้อเฮ้ยมันหาเงินง่ายว่ะโอ้ทีนี้สบายแล้วแม่บอกแม่แม่เดี๋ยวลูกหาเงินเองนะลูกไม่ต้องขอแม่เท่าไหร่ละ
นี
เออ่บอกงี้เลยกูตั้งแต่
<laughs>
ที่วันแรกกูได้100 บาท
เอาประมาณ 3 เหรียญตีว่าประมาณ100 กลม
สามเหรียญ เออสามเหรียญ เออบอกแม่ไม่ต้องส่งเงินมาแล้วเดี๋ยวหาเองเออ
ๆนี่โอ้โห
บอกอย่างนี้เลยก็นั่นแหละก็เลยเริ่มเทรดมาเรื่อยๆแต่พอสักพักผมก็กลับไปอยู่ห้องของผม
อืม
คือไม่ได้อยู่กับพี่แล้วคือเวลามาเทรดคือมาหาพี่ไง
เอาแบบนั่งนั่งด้วยกันเหมือนนั่งนั่งนั่งแบบนี้
เออนั่งอย่างเงี้ย ใช่
แบบเฮ้ยเดี๋ยว sell แล้วนะ
เออ sell ด้วย sell ด้วยเอออ่ะ
กด sell เลยอะไรอย่างงี้ เป็นแนวประมาณนั้น
แต่พอกลับห้องไปปุ๊บ พี่หลับจะเล่นหาเงินยังไงดีวะมันก็หาไม่ได้ซึ่งมันก็ระยะเวลามันก็ใช้ไปเรื่อยๆจนแบบผมเทรดจนพอร์ตแตก
อ่า อ่า
เริ่มแรกเริ่มพอร์ตแตกแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนที่คิดไว้อะไรเงี้ยขอคืนสายแม่ได้เปล่า <laughs> เออ
<laughs> อ๋อเมื่อกี้เพิ่งบอกแม่ไม่ต้องให้เงินแล้วนะ
เออบอก
เดี๋ยวหาเอง
เออเดี๋ยวหาเองปีหนึ่งตอนนั้นอ่ะเออ
โอเคตอนนั้นพอร์ตแตกเท่าไหร่จำได้ไหม
ตอนนั้น200-300เหรียญครั้งแรกครั้งแรกแต่โดยรวมมาที่ผมลองผิดลองถูกมาในปีแรกเลยนะตั้งแต่ตอนปีหนึ่งเลย
อืม ครับ
ผมได้ขาดทุนเงินเก็บไปประมาณแสนกว่าบาท ที่เคยเก็บมาตั้งแต่ตอนมัธยม
เดี๋ยวนะ ตอนขาดทุนตอนปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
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 โดนไป100,000
เออ
แต่มันไม่ได้หมายถึงว่าโดนทีเดียวมันทยอยปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีได้มีเสียแต่ค่อนไปทางเสียประมาณ 100,000
ใช่ เสียก็คือเงินเก็บก็คือหมด
อ่า
ตอนนั้นคือเรียนปีหนึ่งก็เรียนตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์จนผมเลยคิดว่า อุ้ยมันเรามาถูกทางปะวะในตลาดนี้เราเสียเงินไปเป็นแสนเลยเออในการที่แบบเราไม่รู้อะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งผมก็เลยตอนนั้นคือเหมือนกับจะพลิกชีวิตเปลี่ยนแล้วก็คือผมออกจากมหาลัย
อ่า
ตอนนั้นคือเรียนมากรุงเทพเรียนเรียนจันทร์ถึงศุกร์ย้ายมหาลัยมาเรียนหอการค้า
ครับ
มาเรียนเป็นเสาร์อาทิตย์ซึ่งจุดที่ทำให้ผมเปลี่ยนคือผมอยากเอาชนะตลาดนี้อีกก็คืออยากจะทำเงินกับมันได้
อืม
แต่ผมไม่มีทุนละ ทุนเริ่มไม่มีแล้วสิ่งที่ผมทำเลยก็คือไปหางานทำ
อืม อืม
อย่างเช่นไปขายของ เออขายของตลาดนัดบ้างหรือไปเอาของมือสองมาขายหรือขายของออนไลน์เนี่ยผมเลยทำนี้มาหมดเพื่อจะหาทุนตรงเนี้ยมาเติมเพื่อจะมาเทรดต่อ
โอ้โห
ในปีที่สอง
เรียกได้ว่ามีเลือดนักสู้พอสมควร
เอออุ้ยผมตอนนั้นคือแบบ
<laughs>
เอาง่ายคือไปปูพื้นขายของตลาดนัดอะ
ตามตลาดนัด
เอออย่างนี้เลยแบบเล่คนเข้ามาขายตัวละ100
อ่า
200อะไรเงี้ยเพื่อจะหาทุนมาจะไปต่อยอดต่อเพราะว่าผมคิดว่า คือผมมีเป้าหมายในใจอยู่แล้วตั้งแต่ตอนมัธยมว่าผมไม่อยากทำงานประจำ
อืม
ผมไม่อยากจะหาเงินแค่นี้คือผมอยากเอาเงินไปหาเงินเออเอาเงินไปต่อเงินอะไรเงี้ยเพราะว่าสิ่งที่ผมคิดมาตลอดคือผมอยากทำอย่างนี้มาตลอด
อืม
อืมซึ่ง ผมก็ได้เก็บเงินมาอีกสักก้อนหนึ่งในการหาทำ
ในการลง
ลงแรง
มาเทรดอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาเทรดเพื่อมาเทรด
เออเอาเงิน เออเพื่อมาเทรดโดยเฉพาะเพราะว่า
ฮะ
เชี่ยอยากได้คือตอนนั้นคือพี่ผมอ่ะคือเขามีทุนอยู่แล้วไงแต่ผมมีแค่200-300เหรียญในครั้งแรกเติมครั้งแรกอ่ะเออ
อ่า แล้วก็เคยแตกแบบคัดไปเป็นแสนแล้วอะไรอย่างเงี้ยทีนี้อยากถามนิดนึงว่า
เป็นแสนเลย
ไอตอนที่เราเสียเนี่ยตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างพอแบบหูแม่ง100,000ละที่คัดไป
โหจริงๆมันก็ใจสั่นตั้งแต่ตอนที่แตกครั้งแรกอะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
<laughs> แล้วนี่พอมาเห็นที่สะสมสะสมมาเรื่อยๆเป็นแสนกว่าบาทละรู้สึกว่าเริ่มเริ่มท้อมากตอนนั้นอะคือท้อเลยคือแบบ breakdown ไปแบบนานมากอะ
อืม
จนมาเลยผมก็เลยแบบฝังตัวแบบเออหางานทำนู่นนี่นั่นประมาณเกือบครึ่งปีอะในการเก็บเงินมาอีกอะอืม ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกว่า breakdown เยอะมากแต่ว่าพี่ก็ลองดึงกลับมาชวนต่อมาแบบ มาให้ความรู้มาเทรดต่ออะไรเงี้ยเพราะผมก็ย้ายไปอยู่ในสังคมตรงนี้ปุ๊บผมก็เลยโอเคเอาเงินที่เก็บมาตรงเนี้ยมาลองเทรดใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม อ่า
สุดท้ายเป็นไงรู้ไหมทุกคน
ยังไงฮะกลับแบบเขาเรียกว่าเมื่อกี้ไปกลับไปทำงานแล้วกลับมามีทุนใหม่พร้อมเทรดต่อ
เออ เออ พร้อมเทรดต่อ
เป็นยังไงฮะ
แตกเหมือนเดิม
แต่เหมือนเดิมโอ้
<laughs> ชีวิต
งานมา
<laughs> เออ
อุตส่าห์กลับไปทำงานตั้งหลายเดือน
โหจริง
กลับมากะว่ากูได้เงินก้อนใหม่มาแล้วเทรดต่อ
อืม ใช่
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะ
พอแตกเหมือนเดิม
พอร์ตแตกโหแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
โดนคัดหมด ตอนนั้นรู้สึกโอ้โหอีกแล้วเหรือวะ
อืม
เออซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเป็นแบบแตกแล้วแตกอีกอะไรเงี้ยพอร์ตผมยั่วเอาง่ายๆคือ มันเขาเรียกไงอ่ะ คือผมไม่ได้มีความรู้เยอะขนาดนั้นอะ
อืมถาม
ในการเทรด
นิดนึงว่าแล้วตอนนั้นคิดว่าไอ้สาเหตุที่ทำให้เราพอร์ตแตกคิดว่าตอนนั้นคืออะไร
สาเหตุที่ทำให้ผมพอร์ตแตกเหรอ
ใช่ครับ
อืความรู้ผมน้อย
อืม
ความรู้น้อยแล้วก็ได้แค่แบบศึกษาแค่งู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 ปลาปลาเพราะตอนนั้นอะ ง่ายๆเลยก็คือความรู้มันเขาไม่ได้ให้เยอะเหมือนถึงตอนนี้
อืม
ความรู้ฟรีมีน้อยมากผมต้องแบบเข้าเอาตัวเข้าไปหาในสัมมนานี้เอาตัวเข้าไปหารุ่นพี่คนนี้เพื่ออยากจะเทรดกับเขาด้วย อันนี้คือจุดสำคัญเลย
อืม ทีนี้แล้วเฮ้ยเรามองว่าเฮ้ยพอที่ผ่านมาเราต้องเหมือนพยายามพอสมควรเนาะแบบคุยกะว่า
อืม
มีกลับไปทำงาน
อืม
มาลุยต่อกะว่าหุยมันจะต้อง พอร์ตฟ้าบวกสำเร็จแน่นอนแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้
อืม อืม
ต้องถามว่าแล้วจุดเปลี่ยน
อืม
ที่แบบทำให้เปลี่ยนวิธีคิดเลยของไอซ์เนี่ยคืออะไร
อืมจุดเปลี่ยนของผมเลยก็คือจริงๆอะผมได้มาตกผลึกว่าผมขาดอะไรไปในการที่แบบเทรดมาปี2ปีที่แบบพอร์ตแตกหรือว่าขาดทุนมาตลอด
อืม
เออจุดปัญหาเลยก็คืออยู่ที่
อืม
เราไม่ได้มีเงินทุนเยอะอันนี้คือไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเรามีความรู้น้อยเกินไป
อืม อื
อืมใช่ผมเลยคิดว่าโอ้โหปิ๊งเลยว่า
ม
เชี่ยถ้าสมมุติผมมีความรู้มากกว่านี้มีประสบการณ์มากกว่านี้อะไรเงี้ย ผมคิดว่าผมอยู่ตลาดในนี้คือได้ยาวแน่นอน ซึ่งผมได้ลองมาทุกวิถีทางแล้วลอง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 ผิดลองถูกมาแล้ว
อืม
เหลือแบบแค่ลองถูกอย่างเดียวว่าเออทางไหนมันจะถูกแล้วก็มันจะไปได้ง่าย ประสบการณ์ผมมีแล้ว ความรู้ก็เริ่มจะมีแล้วทีนี้ก็เริ่มแบบเป็นจุดเปลี่ยนในการที่แบบทำให้ผมจนถึงทุกวันนี้
โอ้โห
อืม
เห็นภาพเลย
ใช่
คือกว่าที่จะเป็นการเทรดแบบเลี้ยงชีพตัวเองได้เนี่ยนะครับมันไม่ง่ายเลยนะ
เออ ไม่ง่าย
แต่มันมีความเป็นไปได้อยู่ตรงนั้น
อืม
มันจะมีบททดสอบที่เข้ามาว่าถ้าเรายอมโอเคเราก็กลับไปทำงานประจำก็ work คือต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ใช่ว่างานประจำไม่ดี
เออ อืม
มันอาจจะดีกับใครบางคนแต่ไอซ์เนี่ยไม่ได้อยากเป็นแบบนั้น
อืม
ไอซ์บอกอยากมีเส้นทางการใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ slow life
อืม
เป็นของตัวเองเราเลยเลือกที่จะเดินทางนะครับในการเทรดแบบเขาเรียกว่าตั้งใจแบบ100%แล้วสิ่งที่ไอได้ตกผลึกมาเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกว่าจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือเฮ้ยเราเข้าใจมาตลอดว่าเงินทุนเราเขาเรียกว่าเงินทุนเราอะน้อย
ใช่ อืม
แต่จริงๆอะนะครับความรู้ต่างหากของเราที่มันน้อยเกินไป
อืม
เลยทำให้เราไม่สามารถควบคุมพอร์ตของเราได้ณในช่วงเวลานั้น
อืม
นะครับแล้วหลังจากนั้นเราจัดการยังไงต่อหลังจากที่เราตกผลึกตัวเองได้
ทีนี้ผมก็ได้เอาง่ายๆคือ มีการวางแผนที่ดีมากขึ้นเพราะว่าตอนนั้นคืออยู่มหาลัยถูกไหม
อ่า
ผมไม่ได้ทำงานเลยคือผมเรียนแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์ผมก็จะว่างคือผมก็เลยหาเวลาไปศึกษาไปทำนู่นทำนี่เพื่อจะแบบ พัฒนาให้ตัวเองอ่ะมันดีขึ้นในเรื่องของการเทรดหรือเรื่องของการเงินทั้งหลายนี่แหละผมเลยพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจนแบบตกผลึกทุกๆอย่างว่าจริงๆการเทรดของเราเนี่ยมันก็แค่เทรดแค่มีระบบในการเทรด
อืม
คือไม่ต้องเทรดตามคนอื่นได้อะไรเงี้ยคือเราแค่
อืม
get ของเราเองว่ามันต้องเทรดอย่างนี้นะ มันควบคุมอารมณ์อย่างนี้นะควบคุมเงินทุนอย่างนี้นะแค่นี้พอทีนี้ผมก็เลยแบบเออใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ที่เราอยากจะฝันจะเป็นได้เริ่มเริ่มมาทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นอยากได้อะไร
อืม
ซื้อเอาอยากได้เทรดซื้อเอาเอออยากกินอะไรเทรดซื้อเอาเริ่มจากทุนเล็กๆน้อยๆที่เราเคยมีอยู่แล้วเออปั้นมาเรื่อยๆปั้นมาเรื่อยๆจนที่แบบขยายเป็นก้อนก้อนก้อนได้
โอเค
ใช่ อืม
น่าสนใจ ตรงที่ว่าถ้ามีคนตั้งคำถามมาถามไอซ์วันนี้ว่าพี่วันนี้ผมยังอยู่วัยเรียนอยู่เนี่ย
อืม
วัยเรียนอาจจะ19 20ปีประมาณปีหนึ่งปีสองแล้วกัน
อืม อ่ะ
ผมอยากเทรดได้แบบพี่เลยเนี่ยผมต้องใช้ทุนเท่าไหร่ผมยังทุนน้อยมากเลย
อืม
อ่ะมีคนตั้งคำถามนี้ผมทุนน้อยมากเลยไอซ์อยากแนะนำเขาแบบไหนบ้างครับ
ทุนน้อยเหรอ ทุน
ถามว่าน้อยขนาดไหน
เออต้องถามว่าน้อยขนาดไหนก่อน
50 เหรียญ
ใช่ 50เหรียญ100เหรียญ
มันมีเวมีความเป็นไปได้ไหมในเส้นทางนี้
อ่ะโอเคถามว่ามี way ความเป็นไปได้ไหม
อืม
มี
อ่า
มีเพราะว่าผมก็เทรดมาตลอดอะ30เหรียญ20เหรียญ50เหรียญ100เหรียญ
ก็เทรดหมด
ผมเทรดหมด
อ่า
ใช่แต่มันอยู่ที่ว่ากำไรเยอะกำไรน้อยก็อยู่ที่พื้นฐานของพอร์ตแล้วกัน
อืม
แต่ว่าถามว่าเทรดได้ไหมเทรดได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่เรามีคืออาจจะต้องมีประสบการณ์ก่อนในการเทรดความรู้เรื่องของการเทรดคือแบบต้องมีเยอะถ้าแบบรู้แค่กด
ใช่
buy กด sell แค่นี้ไม่รอดเพราะต้องมีการ MM พอร์ตหรือว่าการ run ระยะนู่นนั่นคือมีเยอะ
ใช่
เออผมเลยแนะนำว่าเราควรมีความรู้ก่อนดีกว่าอืมใช่
โอเค ก็คือทุนไอ้เรื่องทุนเรื่องกำไรเนี่ยน่าจะอาจจะต้องไว้ทีหลังเลยแต่ให้โฟกัสว่าเราจะพัฒนาหรือเราจะเรียนรู้ยังไงดีให้เราสามารถมีจุดเข้าในการเทรดได้
ใช่ อืม
เนาะอันนี้คือหมายถึงคนที่ถามว่าเฮ้ยแล้วฉันทุนน้อยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าบางคนอาจจะมีเงินเก็บอยู่แล้วในใจนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนไม่ได้ชี้นำการลงทุนนะฮะมีเงินเก็บในใจอาจจะหลักแสนหลักล้านหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อืม อืม
แล้วทุนที่เหมาะสมจริงๆที่พี่ควรจะเริ่มต้นในการเทรดควรใช้ทุนเท่าไหร่ในมุมของไอซ์อยากตอบยังไง
อืมจริงๆผมมองว่าอย่างแรกเลยคือเราต้องมองหาก่อนว่าเราจะเทรดตรงนี้ไปเพื่ออะไรบ้าง
อืม
หรือว่าเป็น why to แบบว่าเราจะเทรดจุดเนี้ยเทรดไปเพื่ออะไรแต่เราต้องการแต่ละวันไหมหรือแต่ละเดือนหรือยังไง
อืม
อย่างเช่นสมมุติบางคนต้องการกำไรวันละ3%
ครับ
5%เราลองมาคิดดูว่า5%ของเขาอะต้องการวันละเท่าไหร่
อืม
คืออาจจะไม่ต้องมองเรื่องของเงินทุนก่อน มองว่าจุดประสงค์หลักของเราอาจจะทำอะไรในเรื่องของการเทรด
อืม
อย่างเช่นของผมอยากได้วันละ5% 5%อาจจะประมาณวันละ100เหรียญพอ
อืม
100เหรียญเอ้ยไม่ใช่3%ดีกว่า3%วันละ 100เหรียญ100เหรียญเนี่ยก็ประมาณ3,000กว่าบาทแล้วเออ3%ถ้าสมมุติเรามี3%เนี่ยเอออยากได้3%เนี่ยเราควรมีทุนเท่าไหร่ถึงจะได้วันละ1,000
อืม
บาท เออเราลองคิดดู3%ของ1,000 บาทประมาณเท่าไหร่ 3,000เหรียญหรือประมาณ1,000เหรียญ3,000เหรียญ
อืม
เนี่ยเราก็มาคำนวณดูว่าถ้าสมมติเราจะใช้ความเสี่ยงวันละ3%อ่ะควรมีเงินทุนเท่าไหร่อยากได้วันละหมื่นควรมีเงินทุนเท่าไหร่จบแค่นั้นเองง่าย
แล้วเราก็ไปหาระบบการเทรด
ๆใช่
ที่สามารถจะเทรดแบบนี้ได้
อืม
ใช่แล้วก็จะไปรวมเรื่องของการออกหลอตออกออเดอร์ด้วยอะไรเงี้ยมันก็ต้องวางแผน
ใช่ อืม
อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของเทคนิคการเทรดเลยนะแต่มันเหมือนหมายถึงกระดุมเม็ดแรกเลย
เออ ใช่
ผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันผมเข้าใจเลยว่าอย่างจุดที่เราเริ่มต้นเพราะหลายๆคนจะชอบใช้คำนี้ว่าผมลองก่อนขอลอง
อืม
ใช้คำว่าผมขอเริ่มต้นที่100เหรียญก่อน
เออใช่
เดี๋ยวถ้า work ผมค่อยเติมพอร์ตเพิ่ม
เออ
แต่เชื่อไหมคนอะเติมเพิ่มแต่ไม่ได้เติมเพิ่มตอนที่มัน
ดีมาก อืม
work ตอนที่มันกำลังจะปลิวอะค่อยไปเติมตอนนั้น
เออ นั่นแหละฮะ
จาก100เหรียญแม่งเติมไปเติมมาเป็นพันหลายพันแล้วก็สุดท้าย
อืม
cut หมด
อืม
จากการที่เราใช้อารมณ์ในการเทรดจากการที่เราไม่ได้มีความรู้ที่มากพอในตลาดอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนผ่านเหตุการณ์แบบนั้นมาหมดแหละแต่ว่าที่เรามาแชร์กันแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าวันนี้เราเทรดบวกทุกไม้
ใช่ อืม อ่า
ไม่ใช่ว่าไอจะเทรดแบบหูได้ฟ้าทุกวันฟ้าทุกไม้แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยนะครับในการเทรดของไอซ์เนี่ยไอคิดว่าชีวิตจริงการเทรดของเทรดเดอร์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างในหนึ่งวันที่ไอซ์มีการวางแผน
จริงๆ plan ในหนึ่งวันผมใช่ไหม
อ่าใช่
จริงๆมันเรียบง่ายมากเลยทุกคนก็คือผมตื่นมาถ้าตื่นเอาง่ายๆประมาณ9 โมง10 โมงอะ
ครับ
ถ้าสมมติในแผนของผมนะตื่นมาปุ๊บผมก็ กินน้ำกินนู่นกินนี่ไปออกกำลังกายก่อนให้ตัวเอง
อ่า
fresh ก่อนเออออกไปออกกำลังกายสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ลงกลับมาที่หน้าคอมมาวางแผนการเทรด
อืม
ตีโซนบ้างวันนี้คู่ไหนน่าเล่นแต่ว่าจริงๆผมเล่นแค่ทองคู่ไหนน่าเล่นบ้างอะไรเงี้ยผมก็ตีโซนก่อนวันนี้เราควรเล่น buy จุดไหน sell จุดไหน แล้วก็แผนเนี่ยผมก็ส่งไปในพี่ๆ community ด้วย
อ่า
เออ ส่งต่อเลยว่าแผนเราที่เราทำอ่ะควรเล่นประมาณไหนแค่เนี้ยแล้วก็ไปกินข้าวช่วงเที่ยง พอเที่ยงปุ๊บมันจะมี gap ช่วงบ่ายใช่ไหมบ่ายโมงจนถึง5 โมงอย่างเงี้ยมันผมก็จะว่างผมอาจจะแบบถ้าสมมติมันเข้าหน้าเทรดของผมผมก็อาจจะกดออเดอร์สักออเดอร์หนึ่ง
อืม อืม
เพราะตลาดตอนนั้นคือยังไม่เป็นตลาด volume อเมริกาก็ไปอาจจะวิ่งน้อยๆหน่อยเล่นเบาๆไปก่อนซึ่งช่วงเวลา บ่ายโมงถึง5 โมงเนี่ยผมก็มีอิสระในการใช้ชีวิตส่วนตัวผมละบางทีก็แบบไปออกไปคาเฟ่กับเพื่อน
อืม
ออกไปหาเพื่อนไปห้างหรือว่าไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ย
อืม
คือไลฟ์สไตล์ของเราเราอยากจะทำอะไรในช่วงนั้นคือผมก็ทำหมดเลยเออว่างตรงไหนก็ทำแต่ว่าพอกลับมาถึงช่วงเย็นปุ๊บ6 โมงทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มอะไรเงี้ยก็จะเป็นเวลาที่ผมจะโฟกัสในเรื่องของการเทรดแล้วเพราะว่าตอนนั้นเป็น volume ตลาดอเมริกาละ
อ่ามาแล้ว volume มา
เริ่มมาเออ นี่แหละใส่อ่านมีข่าวบ้างโฟกัสเลยหน้าคอมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเล่นคู่ไหนคู่ไหนคู่ไหนจบเลยนี่คือไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตจนถึงประมาณ2-3 ทุ่ม4 ทุ่มพอผมเทรดแค่เนี้ยวันประมาณ4 ชั่วโมงเนี่ยเทรดปุ๊บก็ปิดจอละไปทำอะไรคลายเครียดอาจจะไปดูหนังโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแค่เนี้ยวันหนึ่งก็วน loop ประมาณเนี้ยชีวิตของเทรดเดอร์ของผม
อื
ใช่ออกแบบชีวิตของเราได้
ม แล้วก็ unique
รัชดา
รัชดา นะเรียกว่าถิ่นเลย
เออ
ออกแบบไลฟ์สไตล์นะเราอิสระ
อืม อืม
นะไปเจอเขาใน IG ทุกวันนะครับไม่ได้อยู่กับจอกราฟหรอก
เออ
อยู่กับแสงปุ๊บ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 ตื่นตื่น
ตืดตืดตืด
นะถือว่าเป็นสีสันในการใช้ชีวิตเพราะบางคนอาจจะเข้าใจว่าการเทรดแม่งต้องอยู่หน้าจอต้องเครียดต้องอะไรแต่เมื่อกี้ฟังสิ่งที่น่าสนใจ
อ่า อืม
ทำไมแต่เมื่อกี้เนี่ยนะฮะแต่เมื่อกี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจที่ผมได้ฟังเมื่อกี้เนี่ยก็คือว่าในช่วงเวลาจริงๆเราไม่ได้เทรดทั้งวัน
อืม
บางคนเข้าใจผิดว่าฉันอยากลาออกจากงานมาเป็น full time
อืม
เพื่อที่จะมีเวลาในการดูกราฟทั้งวันไม่ใช่ แต่ไอ้บอกว่าจริงๆเราตื่น 10 โมงเนาะเรามีเวลาออกกำลังกายแล้วมี gap เวลาตอนบ่ายโมงถึง5โมงเนี่ยมันอิสระมันจะไปไหนก็ได้เพราะตอนนั้นน่ะให้มานั่งเฝ้ากราฟตะบี้ตะบันเทรดอะกราฟมันไม่วิ่งอะเหมือนเราฝืนน่ะ
เออ ใช่
นะแต่ว่าเวลาตอนที่เป็นตลาดอเมริกาทุ่มหนึ่งโอเคเราค่อยกลับมาโฟกัสแล้วจบจริงๆใช้เวลาแค่เนี่ย2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
อืม
ถ้ามันวิ่งจบได้กำไรตามเป้าก็หยุดแล้วก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นต่อ
ใช่ ใช่
มีเวลาไปเที่ยวรัชดาต่อได้
เอ้ยทองหล่อด้วย
<laughs> ทองหล่อเออทองหล่อด้วย <laughs> ใช่มันก็เรียบง่าย
อืม
แค่นั้นนะครับจริงๆผมมองว่านี่แหละคือสีสันของการเป็นเทรดเดอร์นะครับแล้วก็อยากให้ฝากไว้เหมือนเดิมว่าไอ้แล้วถ้ามีคนที่แบบ ฟังแล้วอยากได้ไลฟ์สไตล์แบบนี้เนี่ยนะครับมีคำแนะนำอะไรบ้างผมขอ3ข้อแล้วกัน
อยากได้ไลฟ์สไตล์แบบนี้เหรอ
แบบนี้เลยฟังแล้วใช่เลย
โอ้โห
อย่างนี้เลย
จริงๆบอกเลยว่าเทรดเดอร์ full time มันก็อย่างที่บอกคือมันอิสระเนาะ
อ่า
อิสระเราทำอะไรก็ได้ยังไงก็ได้แต่อย่างแรกเลยคือ ในวันหนึ่งอะเรามีแผนให้ชัดเจนก่อนว่าเราจะทำอะไร อย่างเช่นแผนเทรดเราควรเนี่ยเล่นแค่เนี้ยตามระบบเราวางระบบเลยถ้าสมมติวันนี้แพ้ก็แพ้แค่300-400จุดแต่ชนะก็ชนะ1,000จุดอะไรเงี้ยเราแค่วางแผนการเทรดถ้าวันไหนไม่เข้าแผนการเทรดก็ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเทรดเดอร์เราเทรดได้ทุกวันอยู่แล้ว
ใช่
ทั้งเดือนคือเทรดได้หมดอาจจะเอาอย่างจันทร์ถึงศุกร์เลย20วันพอ
อืม
เราก็ได้วางแผนการเทรดเทรดทุกวันแค่เนี้ยนี่คือเป็นชีวิตของเราแล้วแต่ว่าสำคัญเลยก็คือ วางเปอร์เซ็นต์ของเราว่าเราควรเก็บวันละกี่เปอร์เซ็นต์พอไม่ควร
อืม
overtrade ทุกวันอันนี้คือไม่แนะนำเลยคือเก็บตามระบบคือเดือนหนึ่งอะยังไงก็ได้เป็นกำไรอยู่แล้วอะถ้าเรามีระบบที่ชัดเจน สองก็คือ ในเรื่องของนี้ดีกว่าการใช้ชีวิตของเรา
อืม
นะครับการใช้ชีวิตของเราคือ เราควรใช้ชีวิตแบบง่ายๆสบายๆแบบไม่ต้องเครียดเพราะว่าการเครียดหรือมีอารมณ์อาจจะส่งผลกับการเทรดด้วย
อืม
อันนี้คือส่งผลอย่างมากผมเคยนะแต่ก่อนเคยเป็นเลยก็คือวันหนึ่งอ่ะผมเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั่นไปเครียดมีแฟนบ้างหรือเครียดเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยถ้าเครียดจะส่งผลกับเรื่องเทรดคือได้แย่เลย คืออย่างแรกคือต้องจัดการอารมณ์ของเราให้ชัดเจนก่อนไม่ควรเครียดไม่ควรนู่นนั่นเพราะว่ามันจะส่งผลทุกๆอย่างอย่างที่3เลยก็คือผมแนะนำก็คือให้ไปลองฝึกฝนตัวเองเรื่อยๆพัฒนาตัวเองตลอดนะไม่ใช่แบบเราเทรดได้2-3วันคือเทรดแบบนี้ตลอดแต่เราต้องมีการฝึกฝนตัวเองตลอดว่า
อืม
อย่างนี้เราทำอย่างนี้นะพัฒนาตัวเองอย่างนี้อย่างนี้นะซึ่งมันจะส่งผลให้เราในระยะยาวว่าเราจะเป็นยังไงได้ ใช่ประมาณนี้ฮะ
โหยอดเยี่ยมเลยนะฮะวันนี้เราได้
อืม
key Success นะครับแล้วเราก็ได้มุมมองที่น่าสนใจมากๆนะครับที่เฮ้ยฟังแล้วผมว่าได้ไอเดียได้มุมมอง อยากให้ทุกคนได้ลองเอาอะไรบางอย่างที่วันนี้เราคุยกันไปปรับใช้กับการเทรดของตัวเองได้นะครับแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าทุกคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่จะอายุน้อยหรือว่าจะอายุเยอะแล้วนะผมว่าอายุนี้ไม่ใช่อุปสรรค
อืม
นะครับขอแค่เราตั้งใจเราลุยกับมันให้สุดในเส้นทางนี้ผมเชื่อว่าปลายทางทุกคนสามารถที่จะสำเร็จในแบบเวอร์ชั่นของตัวเองได้อย่างแน่นอนนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะไว้เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไป
ยังไงสิ
นะฮะผมจะมาสัมภาษณ์ต่อ
เออ
ยังไม่จบนะฮะ
อืม
อยากเทรดหาค่าขนมวันละ 1,000 บาททำยังไงบ้าง
เออ
โอ้โหนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปกดติดตามกันไว้เจอกันนะครับ